คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะต้อมมีแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่ 25 มาฝากนะคะเป็นสูตร1เนาะสูตรในตารางฮานอยนะคะก่อนอื่นเนาะเราไปดูผลของวันที่ 24 กันก่อนนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจออก918เพื่อนๆคะเราแตก3ตัวด้วยเนาะเฉพาะกิจค่ะเพื่อนๆ2ตัวบนออก18 2ตัวล่างออก92นะคะเพื่อนๆ18เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ ต้อมให้เด่นที่เลข9และเลข8เพื่อนๆท่านไหนที่รูด8ก็เข้าอยู่แล้วเนาะส่วน92นะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆนะคะ เข้าตรงๆเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง9ก็เข้านะคะ ส่วนฮานอยพิเศษนะคะเพื่อนๆ7 6 7นะคะ แล้วก็1 2ค่ะ6 7เรา ไม่เข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็1 2เสียดายมากเลยนะคะเลขในตาราง ฮานอยสูตร1มีเลข1กับเลข2นะคะแต่ต้อมไม่ได้เจาะให้เนาะต้อมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะมาดูปกติกันต่อนะคะ438นะคะ438แล้วก็68นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข8นะคะก็จะเข้าทั้ง38แล้วก็68เนาะมาดู VIP กันต่อนะคะ9 6 6แล้วก็78นะคะ966แล้วก็78 66ไม่เข้านะคะเพราะต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลให้เพื่อนๆเนาะแล้วก็78นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข8นะคะเป็นสายวิ่งรูดเนาะก็เข้า78นะคะเพื่อนๆคะเรามาตามกันต่อนะคะ เลขในตารางฮานอยนะคะมีเลข5เลข2 7 0 9เลข3ตัวสุดท้ายก็คือเลข1นะคะเลขเด่นจะอยู่ตรงกลางตารางเหมือนเดิมทุกๆคลิปนะคะเพื่อนๆเด่นเลข0กับเลข9ค่ะ ต้องจะเจาะให้ตัวละ3ชุดนะคะมาดูเลข0กันเลยนะคะเลข0ก็มี01 03 05 นะคะเลข 9 มี 90 93 97 นะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 7 นะคะ มี 70 73 75 นะคะส่วนอันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบนะคะต้อมชอบเลขข้างล่างตรงนี้นะคะ13แล้วก็ตัวบนตรงนี้25 59ตัวสุดท้ายก็คือ91นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเลขที่ต้อมเจาะนะคะก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยเนาะส่วนท่านไหนที่ยังไม่ชอบนะคะ เลขที่เจาะให้ นำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะสำหรับสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลข0รูดเลข9นะคะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนๆต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปเนาะซื้อหวยนะคะอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำเลขในตารางฮานอยไปจับชุดเลข2ตัวและ3ตัวที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ อย่างวันที่24ที่ผ่านมาเนาะที่เข้านะคะ918เลขก็อยู่ในนี้นะคะ9 1แล้วก็8นะคะเพื่อนๆเลขอยู่ในตารางทั้งหมดเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย